เป็น สวัสดีครับ เพื่อนๆที่อยู่ ต่างประเทศและในประเทศนะครับ ก่อนอื่นก็ ขอขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่ให้ความเมตตาสงสารกับนักล่าเห็ด Channel มื้อนี้นักล่าเห็ดจะ พามาเบิ่งยายหนู นะครับ ยายหนูเราสับหน่อไม้
หนูก็เฮ็ดไปทั่ว
จะเอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะครับ มาถนอมเป็นเอาไว้เฮาเอาไว้กินนานๆนะครับ มันเฮ็ดได้หลายอย่างนะครับหน่อไม้ บ่ว่าจะ เฮ็ดหน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้มนะครับโอ้เฮ็ดได้หลายอย่างนะครับถนอมไว้กินดนๆนะครับมื้อนี้ผมก็เลย ได้โอกาสว่าจะเฮ็ดหลายเทื่อแหละครับว่าจะถ่ายทำให้พี่ๆน้องๆเฮาเบิ่งทุกคนมันก็บ่ได้ถ่ายจักเทื่อมื้อนี้โอกาสดีเนาะครับ เป็นวันเสาร์นำนะครับถ้าชมคลิปนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักล่าเห็ด Channel จังได้นักล่าเห็ด
มาหยังก่อน
Channel ก็ขอขอบพระคุณนะครับที่เมตตา
เอามาโชว์บ่อะ
สงสารนะครับบดตาหลับครับตานอน
มีปลาแดกตวงอย่างเดียว
ดันนะครับ ดันจนได้ ถึงฝั่งดังใจหมายนะครับ ช่วงนี้ก็เข้ามานะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเฮาเนาะ ดันให้ถึงฝั่งดังใจหมายแล้วยังบ่พอนะครับต้องมาเลี้ยงโคนะครับเลี้ยงโคให้นักล่าเห็ดนำนี่เด้อ ครับมาชมเลยนะครับ นี่ครับหน่อไม้ดองเนาะ ครับ หน่อไม้ดองนะครับ นี่แหละเอาดองไว้นะครับไว้ถนอมไว้กิน
หมุนเข้าไป <laughs> หมุนเข้าไปไต่เรา
นี่ครับนี่ ถนอมไว้เนาะนี่ครับนี่ ยายหนูเป็นขยันนะครับนี่ ครับยายหนูเพิ่นจะ
เสียดายเนาะ เกิดหนอยาวล่ะ
นี่ก็หน่อไม้นะครับ หน่อไม้หยังเฒ่า หน่อไม้กิมซุ่งบ่
ไม่กิมซุง
กิมซุ่งนะครับเฮาบ่ได้ขายนะครับเฮาปลูกพอแต่ได้กินว่าบ่ได้
กิมซุง
ว่าสิเอามาปลูกหรอกครับว่าสิมา
เอามาซ้ำใหม่
ซ้ำไว้มันเลยติดกันเลยเด้
มัน มีหนอหลายก็เลยเดี๋ยวเอามา
หน่อหลายนะครับ
ถนอมอาหารไว้ อุดหนุนแหน่เด้อจ้า หน่อไม้ดองขาวๆ ปลอดสารพิษ
ใส่หยังแหน่ดองไว้ ขั้นตอนนะเว้าฟังเบิ่ง
ตอนแรกเราก็
สับ
สับแล้วเราก็ไปล้างน้ำแล้วก็แช่น้ำไว้จัก2 คืนจ้า
โอ้ฟังเอาเด้อครับ ผู้บางคน
แช่น้ำไว้2 คืนแล้วเราก็ เอาขึ้นมาปั้นน้ำออกแล้วก็มา
ตอนแช่น้ำได้ใส่เกลือนำบ่
อิหยังเกาะ เอาเกลือ บางคนก็บางเทื่อก็บ่ได้ใส่บางเทื่อคนเขาก็โรยหน้ามันไว้ค่ะ โปกหน้ามันไว้
อยู่ทนนานได้ประมาณปีหนึ่งถึงบ่ถึงเนาะ ถึงนะครับถนอมไว้ถึงนะครับ
ถึง
เรียกว่ามากกว่า2ปีนะครับ
หลังจากเราแช่2
ยายหนู
คืนแล้วเราก็เอา มาหยังก็เขาเอิ้นว่าหยัง มาปั้นเอาน้ำออกแล้วเราก็มา เอาเกลือใส่ มาคั้น
หน้าตาก็บ่งามดอกครับบ้านๆเฮานี่ล่ะ
งาม เป็นหยังสิบ่งามงาม
งามอยู่ยายหนูเพิ่นว่างามนะครับงามไผงามมันนี่ล่ะครับ
งามไผงามมัน
เบิ่งยายหนูเฮ็ดนะครับ
คนเราสวย สวยที่สุดในโลกเพราะว่าเรา สวยคนเดียวเพราะว่าเราไม่เหมือนคนอื่น
โอ้ยเห็นว่าก็ได้ก็ สวัสดี FC ข่อยแหน่
สมมติว่าบ่งามเนาะบ่ได้เด้
สวัสดี FC นะเฒ่า
บ่ให้ทายเด้ว่าบ่งามนี่
สวัสดี FC แหน่จะข่าวทักทายแหน่
เอา ไอ้หนู แน่หังว่าสิมาเอามื้ออื่น มาเอามื้อนี้บ่ ไปไหมไปเอาห้ำ พอดีมื้อนี้ส่งไว้13 สอบ ไปขึ้นไปเดี๋ยวน้ำก้นขึ้นไป อันหน่อไม้ยาวแล้วก็เลยเสียดายมาเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้กิน
เพิ่นคุยนะครับเนาะได้ล็อกประตูแล้วบ่
ล็อกแล้ว เอากุญแจขึ้นไป
โอเค นะครับ เดี๋ยวจังมาตัดต่อเอา
ห้ามอ่อนกัน
อ้าวต่อไป
เน่าเบิด โอ้ยมืองิกอะพี่น้องเลย บ่ได้บางหลาย สีเขาแล้วส่งห้ำแล้วมาย่ำหน่อไม้ต่อ มือจังมือกรอบเบิดล่ะ
อันนี้เด้เอาบ่นี่
บ่เอามันแข็งมันแก่
มันเป็นหยัง แข็งบ่
บ้องมันแก่
มันแก่นะครับตัวนี้บ่เอาเอาบ่ได้ เนี่ยบางคนว่าเอาบ่ได้นะครับ
บ่ยากดอกหน่อไม้ส้ม
นี่คือเฮาถนอมหน่อไม้ส้มนะครับมาทำเป็นหน่อไม้ส้ม ไว้กินดนๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะประมาณนี้นะครับหลังจากเราแช่น้ำไว้2 คืน จะบรรจุใส่ขวดนะครับ พี่ๆเพื่อนๆผู้ใดสนใจก็ทักได้นะครับ โอกาสต่อไปนักล่าเห็ดจะเอามาตั้งโชว์นำนะครับ นี่คือหน่อไม้ส้มนะครับปลอดสารพิษบ่มีสารหยังเลยนะครับบ่มีสารตกค้างนะมีแต่เกลือนะครับเกลือ อย่างเดียวนะครับ เป็นแบบโบราณฉบับโบราณนะครับฉบับโบราณแต่สมัยใหม่แน่น้อยหนึ่งคือบรรจุขวด สมัยโบราณต้องใส่ไหนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ยุติลงเพียงแต่เท่านี้นะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดรูปกระดิ่งให้กับนักล่าเห็ดด้วยเด้อครับ ขอบคุณนะครับที่เมตตาสงสาร ขอบคุณนะครับ ที่ซอยเลี้ยงโคเด้อ ซอยเลี้ยงโคนำเด้อครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ